เมืองอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเราเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้นำพี่น้องท่านผู้ชม ไปย้อนรอยความเป็นมาของพื้นที่หม่องหนึ่งครับ ที่เคยเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งในเขตปกครองของสยามมาในอดีต นั่นก็คือ จังหวัดปัจจันตคีรีเขตหรือว่าเกาะกง ที่กำลังเป็นประเด็นทางการเมืองอยู่ในขณะนี้ มาครับพี่น้องเฮามาไปย้อนรอยความเป็นมาของพื้นที่หม่องนี้นำกันครับ จากประวัติความเป็นมาเดิมที่เกาะกงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของโบราณ กระทั่งว่าอาณาจักรสยาม ได้กลับมามีอำนาจ แล้วก็ได้เข้าครอบครองยังพื้นที่บริเวณหม่องนี้ ขั้นเมื่อถึงยุครัตนโกสินทร์ได้ปรากฏหลักฐานว่า บ้านเกาะกงเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดตราดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่3เกาะกงกะเป็นชายแดนสำคัญของราชอาณาจักรสยามในการเหตุการณ์ทำสงคราม ระหว่างไทยกับยวน ในเมื่อครั้งที่มีเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีเป็นแม่ทัพใหญ่ซึ่งชาวเกาะกงกะมีส่วนร่วมหรือว่าส่วนช่วยรบในการสืบราชการให้แก่กองทัพ ช่วงปีพ.ศ. 2398 หรือว่า จุลศักราช 1217 ซึ่งเป็นปีที่5แห่งการขึ้นครองราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก็ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ตั้งเกาะกงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเมืองตราดมาก่อนขึ้นเป็นเมืองใหม่ ปรากฏในหมายรับสั่งเมื่อวันอังคารเดือน8ขึ้น13ค่ำปีเถาะสัปปตศก ว่า ขุนสารประเสริฐรับพระบรมราชโองการใส่เก่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสั่งว่า เมืองบางนางร่มนั้น โปรดเกล้าให้เอิ้นเมืองประจวบคีรีขันธ์ กับที่เกาะกงนั้นโปรดเกล้าให้เอิ้นเมืองปัจจันตคีรีเขต ให้กรมวังหมายไปยังกรมพระกลาโหมกรมทา กรมพระสุภรัตน์สัสดีสายขัว ให้เอิ้นชื่อเมืองทั้งสองให้ถูกต้องตามรับสั่ง นอกจากนี้ยังได้ตั้งตำแหน่งเจ้าเมืองจากเดิมคือหลวงเกาะกงให้เป็นพระพิชัยชลธี เจ้าเมืองปัจจันตคีรีเขตหลวงสิริเนมิตทวีเป็นปลัดเมืองปัจจันตคีรีเขต เมืองปัจจันตคีรีเขตเป็นเมืองที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นเมืองคู่กับเมืองประจวบคีรีขันธ์อยู่ในแนวเส้นลุงหรือว่าละติจูดเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงศึกษาวิทยาการด้านดาราศาสตร์ จนถึงทรงสามารถคำนวณสุริยคราสเต็มดวงได้อย่างแม่นยำในการนี้ทรงตระหนักถึงความสำคัญทางยุทธศาสตร์แห่งการป้องกันอ่าวสยามเป็นอย่างดี เมืองปัจจันตคีรีเขตจึงได้รับการปรับปรุงจากทางการไทยให้เป็นสเตชันทหารเรือ ในกรณีขัดแย้งกับฝรั่งเศสเมื่อร.ศ. 112 นั้นพลเรือจัตวาพญาชลยุทธโยธินเป็นผู้จัดตั้งกองกำลังป้องกันเมืองปัจจันตคีรีเขตเป็นด่านแรก โดยจัดทหารจากกรุงเทพ14 คน จากเมืองตราด24 คน จากเมืองแกลง12 คน ร่วม50 คน และก็แจกปืนเฮนรี่มาตินีพร้อมกระสุนไว้เตรียมป้องกันเมืองปัจจันตคีรีเขต พร้อมทั้งเตรียมกำลังไว้ที่แหลมงอบอีก200นายและก็พร้อมที่สิส่งไปหนุนที่เกาะกง ความสำคัญและก็ความเจริญรุ่งเรืองของเมืองปัจจันตคีรีเขตเป็นผลมาจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรด้านป่าไม้และก็ของป่าต่างๆที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะ ร่งทองซึ่งเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งเป็นสินค้าส่งออกที่เฮ็ดรายได้ให้กับไทยเป็นอย่างมากในขณะนั้นนับว่าเป็นแหล่งผลผลิตที่สำคัญของเมืองปัจจันตคีรีเขตและก็กรุงเทพ จนถึงกับเมื่อเจ้าเมืองปัจจันตคีรีเขตว่างลงทางกรุงเทพก็ได้แต่งตั้งให้หลวงโยธาภิรมย์ นายกองสวยรงเป็นพระพิชัยชลธีผู้ว่าราชการเมืองปัจจันตคีรีเขตดังที่มีข้อความปรากฏว่า สารตราท่านเจ้าพระยาศรีธรรมราชเดชชาติอำมาตยานุชิตพิพิธรัตนราชโกษาธิบดีอภัยพิริยะบรากรมผ้าหุ ให้มาแก่ขุนสัตราผู้ว่ายกบัตรขุนจาเมืองขุนแพ่งและกรมการผู้รักษาเมืองปัจจันตคีรีเขต เห็นว่าหลวงโยธาพิรมนายกองส่วนรงในพระราชวังบวรสถานมงคลเป็นคนสัตย์ซื่อมั่นคง มีอัธยาศัยเรียบร้อย แล้วก็เป็นชาติภูมิเมืองปัจจันตคีรีเขต พ่อสิรับราชการเป็นทีพระพิชัยชลธี ผู้ว่าราชการเมืองปัจจันตคีรีเขตได้ ขอรับพระราชทานหลวงโยธาพิรมนายกองสวยเป็นทีพระพิชัยชลธีผู้ว่าราชการเมืองปัจจันตคีรีเขต นอกจากนั้นยังมีสินค้าของป่าอื่นๆที่เป็นผลประโยชน์สำคัญ บ่ว่าสิเป็นไม้กระดานประเภทไม้แดงไม้ประดู่ไม้ข้างผู้ไม้ข้างพริกไทย เขาและกระนังสัตว์น้ำมันย่างของป่าต่างๆ บ่ว่าสิเป็นผลกระว่านไม้กฤษณาเป็นต้น สินค้าไม้กระดานประเภทไม้ดำไม้แดงเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง มีปริมาณมากและก็เนื่องจากปัจจันตคีรีเขตเป็นเมืองท่าเรือสำเภาที่สามารถเหตุการค้าส่งออกได้โดยตรงบ่ต้องผ่านกรุงเทพผลประโยชน์จากการค้าเหล่านี้จึงบ่ได้ตกไปฮอดกรุงเทพ เป็นเหตุให้ทางกรุงเทพต้องตั้งเจ้าภาษีนายอากรขึ้นโดยตรงโดยตั้งขุนทิพอากร จีนกุ้ย รับหน้าที่ทำภาษีไม้ดำไม้แดงเปลือกโล่งไม้ประดู่ไม้กระดาน ตั้งแต่จันทบุรีตราดไปจนฮอดเมืองปัจจันคีรีเขต การค้าสำเภาที่มีเข้ามาจากทางเมืองท่าปัจจันตคีรีเขตอย่างคับคั่งประกอบกับการที่เป็นเมืองชายแดนปลายราชอาณาเขตเมืองนี้จึงมีชื่อเสียงในด้านชุกชุมของโจรสลัดจนเหตุให้เรือสินค้าแต่ละลำของเมืองปัจจันตคีรีเขต จำเป็นต้องมีอาวุธประจำเรือ เรือทุกลำจำเป็นต้องมีปืนใหญ่ประจำหัวเรือท้ายเรือไว้คอยป้องกันและก็ต่อสู้กับเรือของโจรสลัด ความชุกชุมของโจรสลัดในน่านน้ำเมืองปัจจันตคีรีเขตเป็นที่ฮับหูกันในเมืองหลวง เพราะได้มีการร้องเรียนจากพ่อค้าวานิชเจ้าของเรือสำเภาที่ทำการค้าการขายอยู่ยังบริเวณนี้ จนกระทั่งกรมท่าได้สั่งการไปยังเจ้าเมืองปัจจันตคีรีเขตให้จัดการต่อเรือลาดตระเวน จัดตั้งกองเรือเพื่อทำการปราบปรามโจรสลัดในน่านน้ำให้สงบลง ความเอาใจใส่ที่รัฐบาลกลางของไทยที่กรุงเทพมีต่อดินแดนปลายราชอาณาเขตที่เริ่มมีมากขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ก็เป็นการพยายามสถาปนาอำนาจของไทยให้มั่นคงผลมาจากท่าที่คุกคามที่มหาอำนาจทั้งสองคือฝรั่งเศสและอังกฤษมีต่อดินแดนในอารักขาของไทยมากขึ้นทุกขณะ กระทั่งในสมัยรัชกาลที่ 5เกิดวิกฤตการณ์ของประเทศหรือที่เอ่นว่าวิกฤตรศ. 112เหตุการณ์ลุกลามจนเหตุให้ฝรั่งเศสยึดเมืองจันทบุรี จังใดก็ดีนับตั้งแต่กลางเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2445 ฝรั่งเศสได้เริ่มยื่นเงื่อนไข สำหรับการถอดถอนออกจากจันทบุรี ภายหลังจากการเจรจายืดเยื้อและก็ฝ่ายไทยถือกดดันจากปัญหาด้านต่างๆมากมาย ฝรั่งเศสต้องการดินแดนหลวงพระบางฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ฝ่ายไทยเลี่ยงไปยกมโนไพให้แทนต่อมาฝรั่งเศสขอดินแดนชายทะเลของไทยตั้งแต่ตราดเกาะสร้างและก็เกาะกงและก็ได้ยื่นความต้องการมณฑลบุรพาคือพระตะบองเสียมราฐซึ่งกรณีนี้ฝ่ายไทยปฏิเสธอย่างแข็งขันจังใดก็ดีการเจรจาเพื่อให้ฝรั่งเศสถอนทหารออกไปยืดเยื้อต่อมาอีก2 ปีฝรั่งเศสได้ยื่นเงื่อนไขใหม่โดยขอตราดกับเกาะกงหรือปัจจันตคีรีเขตแทนจันทบุรี ซึ่งผู้แทนฝ่ายไทยหูสึกเจ็บปวด ขับแค้นใจเป็นอย่างยิ่งดังสิเห็นได้จากการรายงาน ของพระยาสุริยานุวัตรเอกอัครราชทูตไทยประจำฝรั่งเศสหัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายไทยกราบทูลกรมหลวงเทววงศ์วโรปกรณ์เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2446 ว่า เป็นการเจ็บหนักเจ็บหนาเหลือที่สิสลบความแค้นลงไว้ได้เจ็บปวดตรงว่าสิเอาทหารไว้นี่เป็นลิ่มสำหรับที่สิตอกเอามณฑลเมืองตราดและกะเกาะกงแยกออกไปจากอกเฮา เรื่องเมืองตราดกับจันทบุรีเข้ามาขวางอกอยู่เช่นนี้เหลือสติปัญญาและก็เหลือกำลังที่สิตกลงในใจลงได้แท้ๆความหนักจ้องหน้าข้าพระพุทธเจ้าอยู่เสมอว่า ถ้าสัญญาตกลงกันบ่ได้ เมืองจันทบุรีและตราดก็สิพากจากอกเสียเป็นแน่ เสียดายเมืองตราดที่เป็นเมืองน้อย สิพ้อยเสียเมืองจันทบุรีที่เป็นเมืองใหญ่ไปนำ สิย่อมให้เมืองตราดและเกาะกงกะหักใจลงบ่ได้ เพราะชาวเมืองนั้นเป็นชาติไทยที่แท้เสมอกันเป็นเลือดเนื้ออันเดียวกัน สิรบกับเขากะสู่เขาบ่ได้ สิเฮ็ดจังไดดี ภายหลังฝ่ายไทยต้องย่อมยกเมืองตาดและกะปัจจันตคีรีเขตให้กับฝรั่งเศส ตามพิธีสารฉบับลงวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2447 รัฐบาลไทยสิมอบตาดให้แก่ฝรั่งเศสเป็นการเพิ่มเติมจากสัญญานั้น แล้วค่ะฝรั่งเศสสิถอนทหารออกจันทบุรีทันที ปรากฏว่ารัฐสภาฝรั่งเศสก็ยังบ่ยอมให้สัตยาบันต่อเมื่อไทยได้ยอมมอบดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงและกระด้านซ้ายให้แก่ฝรั่งเศสอีก รัฐสภาฝรั่งเศสจังให้สัตยาบันไทยได้มอบดินแดนที่ยกให้ฝรั่งเศสแก่ผู้ว่าราชการอินโดจีน เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2447 และฝรั่งเศสสิถอนทหารออกจากจันทบุรี ในวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2447 รวมเวลาที่ฝรั่งเศสยึดครองจันทบุรีอยู่ถึง 11 ปี 4 เดือน ตาดและก็เมืองปัจจันตคีรีเขตเมื่อตกเป็นของฝรั่งเศสนั่นฝรั่งเศสได้ผนวกดินแดนทั้งสองเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา องค์ศรีสวัสดิ์พระเจ้าแผ่นดินกรุงกัมพูชาได้แต่งตั้งเจ้าพนักงานที่เป็นชาติเขมร ทำหน้าที่ในตำแหน่งเจ้าเมือง เจ้าเมืองของเขมรคนแรกชื่อรวยมีบรรดาศักดิ์เป็นพญาศรีฤทธิ์จางว่าง คนที่สองชื่อปรมมีบรรดาศักดิ์เป็นพญาสุภาวดี ภายหลังเปลี่ยนบรรดาศักดิ์เป็นพญาสุรศักดิ์วารินส่วนเมืองปัจจันตคีรีเขตเจ้าเมืองบรรดาศักดิ์เป็นพญาพิชัยเรื่องฤทธิ์ ต่อมาเมื่อวันที่ 23 มีนาคม รศ. 125 หรือช่วงปีพ.ศ. 2449 ไทยกับฝรั่งเศสก็ได้ลงนามในหนังสือสัญญาระหว่างกันซึ่งมีใจความสำคัญในข้อ 1 และข้อ 2 ดังนี้ ข้อที่ 1 รัฐบาลสยามย่อมยกดินแดนเมืองพัตบองเมืองเสียมราชกับเมืองศรีโสพลให้แก่กรุงฝรั่งเศสตามกำหนดเขตแดนดังว่าในข้อ 1 ของสัญญาว่าด้วยปักปันเขตแดนซึ่งติดท้ายสัญญานี้ ข้อ 2 รัฐบาลฝรั่งเศสย่อมยกดินแดนเมืองดันไซและก็เมืองตาดกับทั้งเกาะทั้งหลายซึ่งอยู่ภายใต้แหลมลิงลงไปจนถึงเกาะกูดนั่นให้แก่กรุงสยามตามกำหนดเขตแดนดังว่าไว้ในข้อ 2 ของสัญญาว่าด้วยการปักปันเขตแดนดังกล่าวแรก การยกเมืองตาดขึ้นให้แก่ไทยครั้งนี้ ฝรั่งเศสบ่ได้ยกเมืองปัจจันตคีรีเขตที่ได้ไปพร้อมกับเมืองตาดขึ้นให้กับไทย ด้วยเหตุนี้ปัจจันตคีรีเขตจึงตกเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา มานับตั้งแต่บัดนั้นตราบเท่าจนปัจจุบัน ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวความเป็นมาของเมืองปัจจันตคีรีเขตหรือว่าจังหวัดหนึ่งในอดีตของสยามประเทศปัจจันตคีรีเขตนี่ก็คือเกาะกงนั่นแหละครับพี่น้อง ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเหตุบ้านการเมืองในอดีตไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ